หลายครั้งที่เราเห็นโฆษณาอาหาร ยา หรือผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพที่ออกอากาศผ่านทีวีดาวเทียม เคเบิล หรือวิทยุกระจายเสียงต่างๆ แล้วมีข้อสงสัยว่าโฆษณานั้นโอ้อวด เกินจริง เป็นเท็จ หลอกให้ผู้บริโภคหลงเชื่อในถ้อยคำโฆษณานั้นหรือไม่ หรือสถานีวิทยุและโทรทัศน์ต่างๆ จะทราบได้อย่างไรว่าโฆษณาใดออกอากาศได้หรือไม่ วันนี้เราลองมาดูความจริงกันครับ การโฆษณาอวดอ้างสรรพคุณของยาที่เกินจริงนั้น เช่น สามารถบำบัดรักษาได้ทุกโรค ส่งผลต่อสุขภาพที่ดี ทั้งที่ไม่มีการรับรองใดๆ จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรืออย.มีเพียงการนำเสนอสรรพคุณเหล่านั้นผ่านสื่อโฆษณา หรือเคเบิลทีวี ส่งผลให้ประชาชนจำนวนไม่น้อยหลงเชื่อ และสูญเสียเงินเป็นจำนวนมากเพื่อซื้อยาเหล่านั้น เพราะมีความหวังว่าจะทำให้สุขภาพของตนดีขึ้นได้จริง แต่ผลที่ได้รับกลับกลายเป็นปัญหาสุขภาพที่รุนแรงมากขึ้น อาจถึงระดับที่ไม่สามารถเยียวยาได้เลยนะครับ ส่วนอาหารหลายชนิดก็พบปัญหาการโฆษณาอวดอ้างสรรพคุณเกินจริงเช่นกัน โดยเฉพาะการกล่าวอ้างสรรพคุณในการบำบัดรักษาโรคแบบเดียวกับยา ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ อาหารไม่ใช่ยาครับ เพราะนอกจากจะเสียเงิน เสียทองไปโดยเปล่าประโยชน์แล้วยังอาจเกิดอันตรายต่อสุขภาพ ร่างกาย และทำให้เสียโอกาสในการรักษาที่ถูกต้องไปด้วยนะครับ และก็ยังมีผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอาง เครื่องมือแพทย์ เก้าอี้นวด อีกมากมาย ที่อาจโฆษณาได้ว่าทำให้ผิวเปล่งปลั่ง ขาวผ่องเป็นยองใหญ่ ซึมลึกถึงชั้นผิวใน ลดไขมัน กระตุ้นการไหลเวียน แก้โรคต่างๆ นานาจริงๆ แล้วนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็ไม่ใช่ยา หน้าอาจไม่ขาวใส เพราะความจริง ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ไม่มีคุณสมบัติในการรักษาโรคครับ คราวนี้มาดูกันว่าเราทุกคนจะรู้เข้าใจและร่วมกันป้องกันไม่ให้การโฆษณาอาหาร ยา และผลิตภัณฑ์สุขภาพ ส่งผลให้เกิดอันตรายต่อลูก หลาน หรือคนในครอบครัว คนในสังคมเราได้อย่างไรครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมาทบทวนสิ่งที่ต้องรู้กันอีกที 1. แม้ว่าผลิตภัณฑ์บางชนิดจะได้รับการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรืออย.แล้วก็ตาม แต่ก็ไม่สามารถโฆษณาผลิตภัณฑ์โอ้อวดสรรพคุณเกินจริงได้ เพราะอาจส่งผลอันตรายต่อสุขภาพของผู้บริโภคได้ครับ 2. ทุกคนต้องตระหนักว่าโฆษณาในลักษณะที่เป็นการโอ้อวดสรรพคุณเกินจริงนี้นำมาซึ่งความเข้าใจผิดในการบริโภคของผู้รับสื่อ ที่บางครั้งก่อให้เกิดความสูญเสียชีวิต หรือเสียทรัพย์ ทั้งเพื่อซื้อสินค้าและรักษาตัวจากอันตรายที่เกิดจากการใช้สินค้า โดยได้รับข้อมูลที่ไม่ถูกต้องจากการโฆษณาผิดกฎหมายครับ และเมื่อรู้เราก็ต้องช่วยกันนะครับ ผู้บริโภคก็ต้องรู้เท่าทัน เข้าใจ ค้นหาข้อมูลที่เชื่อถือได้ ไม่หลงเชื่อ ไม่เลือกซื้อ ไม่ใช้ เฝ้าระวัง แจ้งเบาะแส ผู้ผลิตโฆษณาและสถานีวิทยุ สถานีโทรทัศน์ ต้องรับผิดชอบ หาข้อมูล เข้าใจ ไม่ผลิต ไม่ออกอากาศ สิ่งที่ผิดกฎหมาย หรือเข้าข่ายโอ้อวดเกินจริง เป็นเท็จ และหลอกลวงครับ ถ้าไม่แน่ใจหรือพบเห็นโฆษณาประการใด โทรหาพวกเราได้ครับ สำนักงานกสทช Call Center โทรฟรี 1200 สายด่วนอย. 1556 สายด่วนร้องทุกข์สคบ 1166 สายด่วนบก.ปคบ 1135 ร่วมทำให้ถูกต้อง ร่วมเฝ้าระวัง และรู้เท่าทันไปกับเรานะครับ สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค และหน่วยงาน กลุ่มองค์กรต่างๆ ในการขับเคลื่อนแก้ปัญหานี้ร่วมกันครับ